สวัสดีครับ ผมมื้อนี้สิมาแนะนำ <coughs> ลายลำเพลินนะครับ ที่จริงแล้วผมก็ลงไปหลายรอบแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีสมาชิกยังให้ความสนใจถามเข้ามาซุมื้อนะครับ บางคนเพิ่นก็หาบ่เห็นนะครับ ก็เลยสิลงให้ใหม่นะครับ ลงไป 3-4 รอบแล้วนะครับ ลายลำเพลินนะครับ ออกแบบง่ายๆนะครับ มีโน้ตให้นำนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ตอนที่ 1 นะครับ เอาใหม่อีกเทื่อครับ ผู้อยากเล่นเป็นนะครับ ไปพร้อมๆกันช้าๆนะครับ เดี๋ยวสิพยายามลงคลิปให้บ่อยที่สุดนะครับ ของลายลำเพลินไปเรื่อยๆนะครับ ว่างงานยามเช้าก็สิลงให้นะครับ ครับ เริ่มครับ ผมสิดีดให้เบิ่งก่อนเปล่าๆนะครับ ฮอดปานนั้นมานี่นะครับ ครับ ขอโน้ตครับ ครับ ขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ ครับ อันแรกเป็นลาลานะครับ เส้นหนึ่งนะครับ ลาลาสองเทื่อนะครับ ต่อไปลาทีลาครับ ลาลา ลาทีลา ครับ ได้แล้วเนาะ ลาลา ลาทีลานะครับ พยายามใส่นิ้วให้หลายๆนะครับ ลาลา ลาทีลา ต้องลาทีลา ดีดลงสะบัด ดีดลงสะบัดขึ้นนะครับ ต่อไปครับ ซอนฟา นะครับ ซอนฟา นะครับ ซอนฟา นะครับ นิ้วครับ ซอนฟา นะครับ รวมกัน ลา ลา ลาทีลา ซอนฟา นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันเฮาสิใส่ลูกเล่นเข้านำก็เป็น ครับ บ่แม่น เฮาบ่ต้องเน้นปานนี้นะครับ เอาแบบไปแบบสบายๆนะครับ ครับ ได้แล้วนะครับ ต่อไปครับ มีเร เรดีดสองสายนะครับ จับเรแล้วก็ดีดควบลงไปเลยนะครับ นะครับ ครับ มีเร มีฟานะครับ มีเร มีฟา มีเร เรเส้นสองครับ มีฟานะครับ นะครับ บังครับ มีเร มีฟา มีเร มีฟา มีเร มีฟานะครับต่อกันครับ ลาลาลาทีลาซอนฟา มีเร มีฟา ต่อไปครับ มีฟาลาฟา มีฟาลาฟานะครับ บังนิ้วครับ กระดาษตก <laughs> สร้างมัน มีฟาลาฟานะครับ มีฟาลาฟานะครับ มีเร มีฟา มีฟาลาฟา ครับต่อกันครับ ลาลาลาทีลาซอนฟา มีเร มีฟา มีฟาลาฟา ต่อไปครับ มีเร เร นะครับ มีเร เร นะครับ มีเส้นหนึ่งนะครับ เร เร สองเทียซ้ำกันครับ มีเร เร มีเร เร ต่อกันนะซาครับ เอาต่อตั้ง มีฟาลาฟา มีฟาลาฟา มีเร เร มีฟาลาฟา มีเร เร เริ่มต้นครับ ลาลาลาทีลาซอนฟา มีเร มีฟา มีฟาลาฟา มีเร เร อีกรอบหนึ่งครับ ลาลาลาทีลาซอนฟา มีเร มีฟา มีฟาลาฟา มีเร เร น่าจะได้นะครับ ซาซานะครับ รอบหนึ่งซาซานะครับ ลาลาลาทีลาซอนฟา มีเร มีฟา มีฟาลาฟา มีเร เร ผมสิลองประกอบดนตรีเบิ่งนะครับ นะครับ ซ้ำไหม อันถ้าในมวลก็จะมึงไปเล่นคำใหม่นะครับเล่นก็อยู่คำเก่าอยู่นี่นะครับ ครับผม ประมาณนี้แหละ ฝากไว้ฝึกกันครับ ประมาณนี้แหละครับ